สวัสดีครับรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์มาแล้วเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี และก็ ร้อยยี่สิบห้าปาวานครับ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง และก็ สองพันยี่สิบสาม สองคันนี้ฟรีดาวเลยนะครับ ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทเลย บัตรใบเดียวไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่เคยค้างค่างวด ไม่เคยคืนรถ ออกได้เลยครับ ฟรีดาวไปเลยค่างวดอยู่ที่ สองพันหกสิบเก้า สีดำนะ ปียี่สิบสอง สีแดง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สีน้ำเงินคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ครับ ดาวพันเก้าค่างวด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ปลาวานสตาร์ทมือ ดาวพันเก้าค่างวด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทครับ ไปที่หาใช้งานครับ บัตรใบเดียวนะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลยครับ หาใช้งานเครื่องนิ่มทุกคันนะครับ สตาร์ทมือล้อแม็กทุกคัน รับประกันเครื่องให้ทุกคัน ราคารวมโอนทะเบียนพรบครบ ประกันรถหายฟรี เอฟ ซี ท่านใดหาใช้งานครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า จัดไปใช้งานเครื่องนิ่ม เลือกเลยเลือกสีไหน บัตรใบเดียวมาเลยครับ ผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หกสิบห้า ผู้หญิง ยี่สิบ ไม่เกิน หกสิบห้า ครับ สนใจโทรติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ